สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านต้นไม้1วันกันค่ะทุกคน จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาเด็กน้อย2คนไปด้วยนะคะ ทุกคนก็คือน้องสาวกับน้องชายเราเองนะ ตามมาเลยจ้าน้องๆ บ้านหลังนี้นะน้องๆ พ่อกับแม่สร้างไว้ให้พวกเราเนี่ยนะเป็นบ้านต้นไม้ ดูสิร่มรื่นมากๆเลย
โอ้โหร่มรื่นจริงๆด้วย
ตามมาจ้ะเด็กๆ เดี๋ยวพี่จะพาไปชมรอบๆบ้านกัน ตามมาเลย
พี่นั้นเดี๋ยวผมขอไปเดินดูรอบๆบ้านได้ไหม
ได้เลย เดี๋ยวเชิญตามสบายเลยนะเด็กๆ เดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปด้านบนแป๊บหนึ่ง ลองขึ้นไปดูด้านบนบ้านหน่อยดีกว่า ดูสิ บ้านสวยงามมากเลย แถมหลังยังเล็กๆกระทัดรัดอีกด้วย เราต้องกระโดดบันไดขึ้นไปนะ เพราะว่ามันเดินขึ้นไม่ได้ โอ้โห ขึ้นบ้านมาแล้ว ดูสิร่มรื่นมากๆเลยอะลองเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่า โห ในบ้านสวยมากๆเลย นี่
เดี๋ยวนะใต้ถุนบ้านมีชิงช้าด้วยนี่นานั้นมานั่งชิงช้าดีกว่า
เด็กๆ มากินข้าวกลางวันเร็ว นี่มีแซนด์วิชแล้วก็น้ำดื่มด้วยนะ ตามมานั่งที่ศาลาได้เลยนะเด็กๆ มาเร็วมาเร็วมากินแซนด์วิชจ้า นั่งเลย นี่ฟอร์จูนจะกินไหมข้าวเนี่ยไม่มากินหรอ
กินกินรอหนูด้วย
มาเร็วมากินเร็วเดี๋ยวพี่แย่งกินหมดนะ นี่เลยมีแซนด์วิชส้มแล้วก็น้ำชาเขียวนะ เลือกกินกันได้เลย